ค่ะ ต้องขอคอมเมนต์ก่อนเพื่อนจะได้เติมและไม่หลงทิศ หัวข้อของเราเนี่ยค่ะภาวะผู้นำทางวิชาการของโรงเรียนคุณภาพ คำว่าภาวะผู้นำครูย้ำเสมอตั้งแต่พีเรียดแรกภาวะผู้นำเป็นพฤติกรรม พฤติกรรมของใครพฤติกรรมของผู้บริหารทางด้านวิชาการ นะโรงเรียนคุณภาพคือโรงเรียนที่เป็นยังไง ดูจากอะไรโรงเรียนคุณภาพ เมื่อกี้คุณถึงถามว่าความหมายโรงเรียนคุณภาพคืออะไร เพราะเรามาเยอะแยะ โรงเรียนคุณภาพดูจากอะไร ดูจากการยอมรับของใครบ้างว่ามีคุณภาพ กระทรวงยอมรับไหมโรงเรียนคุณภาพผู้ปกครองอะ ระหว่างสมสกับผู้ปกครอง โรงเรียนนี้ดีมีคุณภาพไม่มีคุณภาพ ใครน่าเชื่อถือกว่ากัน
สมส
ระหว่างสมสกับผู้ปกครอง
สมส
เขาเขาเชื่อถือใคร ผู้ปกครองเชื่อเราเชื่อถือผู้ปกครองหรือเชื่อถือสมส
สมส
เชื่อถือใครคะ
สมสครับ
ทั้งคู่ครูถามหน่อยว่า โรงเรียนเด็กสิบแปดคนสมสใช้เกณฑ์เดียวกับเด็ก สองพัน คนไหม
ใช่ค่ะที่
เพราะนั้นเชื่อถือได้ไหม
ไม่ได้
กับผู้ปกครอง
เพราะว่าบริบทต่างกัน
บริบทโอเคถึงบริบทยังไงก็ตามนะคะ เราอย่าลืมว่าครูเคยพูดเสมอมาตั้งแต่เรื่องหลักสูตรห้าหนึ่งเรื่องประกันเราไม่สามารถปฏิเสธการทำของสมสได้แต่สมสอย่าบื้อในแง่ที่ว่าเกณฑ์เดียวกันทั้งประเทศในเมื่อบริบทต่างกันจำนวนเด็กต่างกันครูต่างกันแต่ครูให้เขาทำเอกสารมาเท่ากัน ความล้มเหลวอยู่ที่ใคร แล้วจะเป็นโรงเรียนคุณภาพได้ไหม
สมส ไม่ได้ครับ
กับโรงเรียนบางโรงเรียนนะคะ ที่ผู้ปกครองน่ะตะลีตะเหลือเอาลูกเข้าไปใช้เส้นใช้เงินเพราะเขามองอะไรอยู่
ตัวนักเรียน ว่าเป็น
มองอะไรคะ
อย่างที่เขาต้องการ
ดังนิดนึง
คุณภาพของผู้เรียน
เสียงไม่ดังค่ะคุณ
คุณภาพของผู้เรียน
คุณภาพ เขามองที่คุณภาพของผลผลิตไง เจ้าผลผลิตตรงนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดและบริบทของโรงเรียนแต่ละแห่ง เราจึงมีโรงเรียนหลายรูปแบบที่เป็นคุณภาพ กาญจนบุรีอยู่ใกล้สุพรรณ โรงเรียนคุณภาพของสุพรรณเรื่องการกีฬาเป็นเลิศไหม นี่โรงเรียนคุณภาพป่ะ คุณภาพจึงไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องเข้ามหาลัยอยู่ในคณะแพทยศาสตร์วิศวะสถาปัตย์บัญชีเภสัชไม่ใช่ เพราะคุณภาพนั้นเป้าหมายของการวางไม่ได้เท่ากัน เพราะขนาดของโรงเรียนและบริบทโรงเรียนต่างกัน บางโรงเรียน เขาไม่มีความพร้อมชุมชนยากจนเขาก็สอนวิชาชีพวิชาชีวิตทำให้เด็กอยู่ในโรงเรียนได้ไปดูโลกลูกคนรวยเนี่ยทำอะไรเป็นพ่อแม่ทำให้หมด คนใช้ทำให้ แต่ลูกคนจนๆมันตั้งแต่ตื่นมาต้องหุงข้าวเป็นถูบ้านเป็นกวาดบ้านเป็นรีดผ้าเป็นสารพัดเป็นนั่นคือชีวิตใช่ไหมเขาสอนให้ออกไปดำเนินชีวิตอย่างไม่เป็นภาระกับสังคมเป็นคุณภาพไหม
เป็นค่ะ
กาญจนบุรีตอบค่ะ
เป็นครับ เป็นครับ
เป็นค่ะ
เป็น เพราะฉะนั้นเรามองคุณภาพตรงไหนอ่ะหนึ่งเรียนต่อ สองออกไปประกอบอาชีพเป็น สาม โรงเรียนเฉพาะทางคุณภาพที่น่าจะถูกกำหนด ตัวอย่างสุพรรณคุยกเพราะฉะนั้นคุณภาพมาจากปัจจัยหลายอย่าง ถ้าเป็นเรื่องของการเรียนต่อดูผลสัมฤทธิ์ ใช่ไหมเอาไปสู้กันสิสู้กันจะเอาโอเน็ตไปบวกกับสมสมอะไรก็ตามใจไม่ได้ว่าแต่เกณฑ์คุณต้องบอกเราล่วงหน้า เพื่อเราเตรียมตัวพอทัน เพราะนั้นคุณภาพมีเกณฑ์มาตรฐานอะไรกำหนด มีกฎเกณฑ์ตายตัวไหม กำหนดคุณภาพของโรงเรียน
ไม่ครับ ไม่ตายตัวครับ
ไม่ตายตัวเพราะนั้นต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก
ก็แล้วแต่โรงเรียนที่จะกำหนดเพิ่มเติม
อ่า มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าอะไรคือคุณภาพคุณภาพขึ้นอยู่กับ การมองมุมมองที่ต่างกันถ้าเรียนต่อแน่นอน ต้องเรียนเก่งเป็นคุณภาพ ถ้าเรียนไม่เก่งประกอบอาชีพเก่งคุณภาพไหมคุณภาพ ถ้าประกอบอาชีพไม่เก่ง ไปด้านอื่นได้ไหม โรงเรียนบางโรงเรียนในกรุงเทพที่ดังๆเขาเปิดเลยค่ะ
ได้ครับ
หนึ่ง คุณภาพไปเป็น โรงเรียนสอบโรงเรียนในในร้อย โรงเรียนเบื้องต้นไอเตรียมทหารเขาเปิดในโรงเรียนเลยนะคะ โครงการเข้าสู่เตรียมทหาร โครงการเข้าสู่มหาลัย โครงการอาชีพ ในกทมเขาทำแล้วนี่ถามว่าคุณภาพสามด้านเขาวางชัดเจนโอไหม โอเคไหมคะ เด็กก็จะรู้ว่าศักยภาพตัวเองชอบอะไร คุณภาพก็จะเกิดการที่เขาประสบความสำเร็จในการเลือกเรียนแต่ละอย่าง ได้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นเรามุ่งเข้ามหาลัย โรงเรียนเล็กๆก็ให้ประกอบอาชีพแต่อาชีพกลายเป็นว่า นักเรียนไทยณวันนี้ รังเกียจอาชีพสุจริต ไม่อยากทำงานหนัก แล้วไปอยู่ตรงไหนนักเรียนไทยจบมสามแล้วถ้าไม่ทำวิชาชีพไม่เรียนอาชีพจะไปอยู่ที่ไหน นี่คำว่าคุณภาพต้องมองลึกไม่ใช่มองแค่เข้ามหาลัยเท่านั้น ไม่ใช่ เพราะเด็กไม่เท่ากันไง เราจะเอาเกณฑ์เดียวไปจับเหรอ ต้องมาตรฐานเท่านี้ถึงจะเรียกคุณภาพไม่ใช่นะ เพราะคำว่าคุณภาพอย่าไปตีความถึงขนาดนั้น โอเคไหมกาญจนบุรีนี่เราพูดถึงว่าคุณภาพดูจากอะไร มาตรฐานอะไร ที่ไปจับคุณภาพถ้าเราหลงทิศว่าวิชาการเท่านั้นคือคุณภาพเรากำลังจะทำร้ายเด็กไทยอีกจำนวนเท่าไหร่ ทำร้ายเด็กโดยไม่ตั้งใจเพราะเราไปแข่งขันวิชาการโดยลืมวิชาคนวิชาอาชีพ ต้องนึกถึงคุณภาพด้านอาชีพ นะฮะ ครูรู้จักคนหลายคนเขาไม่ได้เรียนมากเขาจบมสามแต่ตอนนี้เขาเป็นเฒ่าแก่ เพราะเขามุ่งอาชีพตามความถนัดเขาโดยเฉพาะเพื่อนครูหลายๆคนไปขายก๋วยเตี๋ยว มันรวยกว่าครูอีก เพราะมันทำขายทั้งวันตั้งแต่เช้าเปิดร้าน มีคนมากินเพราะตลาดเช้าจนกระทั่งเย็น ขายทั้งวันคนส่งก็เดินส่งไป มาสั่งเก็บเงินคนส่งเอาไปส่ง แค่ก๋วยเตี๋ยว วันกำไรตั้งหลายพัน รวยไหม เราได้กี่ตังค์ เดือนละหมื่นห้านะวันละกี่ตังค์เอาสามสิบหาร ห้าร้อยใช่ไหม ไอ้นั่นกำไรเขาวันละหลายพัน คุณภาพไหม คุณภาพจึงอยู่ที่การ พิจารณาการมอง แต่ถ้าเราไม่ได้พูดถึงคุณภาพชีวิตทีเดียว ถามว่าเรียนหมอมีคุณภาพชีวิตดีจริงเปล่า โรคติดต่อนะหมอติดต่อง่าย แม้คุณภาพ โรงเรียนคุณภาพครูไม่ได้บอกว่าคุณภาพชีวิตครูพูดถึงโรงเรียนคุณภาพสอนเด็กแล้วเขาไปอยู่สู้ชีวิตตรงนั้น ตามลักษณะความรู้ความสามารถความถนัดความชอบ ทัศนคติ ทุกอย่าง เราต้องสร้างโรงเรียนเหล่านี้เยอะๆ นั่นคือโรงเรียนคุณภาพ แล้วภาวะผู้นำทางวิชาการคือพฤติกรรมของผู้บริหารทางวิชาการที่จะมาดูแลโรงเรียนเหล่านี้ให้มีคุณภาพ ถ้าโรงเรียนการกีฬา ผู้บริหารก็ต้องเน้นเรื่อง เกี่ยวกับ วิชาการเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์ สรีระทั้งหลายการกีฬาจะต้องให้กฎกติกามารยาทของกีฬาแต่ละอย่าง คุณภาพการกีฬาก็เกิด ทั่วๆไปเรียนต่อพฤติกรรมของผู้บริหารทางวิชาการ ก็ต้องไปเน้นไปเน้นเนี่ยคณิตวิทย์ ภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคม ก็เป็นเน้นตรงนั้นเพราะนั่นคือคำว่าคุณภาพทางด้านวิชาการก็เรียนต่อ เข้ามหาลัย จะมีวิธีการใดล่ะ หาคนติวพิเศษครูติวพวกเราติว จ้างคนมาติว ระยองวิทยาคมเนี่ยเขาบอกว่าเด็กนักเรียนผมจบม หก จะต้องเข้ามหาลัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครูก็ถามทันทีและไอ้เด็กที่มันเข้าไม่ได้เธอไปไว้ตรงไหนอ๋อผม สแกนตั้งแต่มสามให้ไปอยู่สายวิชาชีพ ให้เขาเรียนวิชาชีพตั้งแต่มก่อนมสามมสองมสามเริ่มวิชาชีพถึงเวลาไปฝึกงานในโรงงาน ที่กล้าถามเช่นนี้เพราะเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิรุ่นแรกๆของราม เขาประสบความสำเร็จกันหมด แล้วเขามองออกว่าคุณภาพของเขาจะทำตรงไหนเด็กมัธยมสามเขามีคุณภาพเพราะไม่เป็นภาระกับสังคมออกไปประกอบอาชีพได้ แล้วดีด้วยเพราะเขาสอนวินัยความรับผิดชอบ เน้นกันเลย คนเราถ้าไปทำงานคนอื่นต้องรับผิดชอบ ต้องมีความขยันต้องอดทนมีวินัยในการทำงาน รักษาทรัพย์สินของเจ้าของประนุษของเราเขาเน้นหมด นั่นคือคุณภาพไหมล่ะ ก็เป็นคุณภาพใช่ไหม ไอ้จบม หกก็เข้ามหาลัยร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าเธอเอาใครติว จึงเข้ามหาลัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูของผมส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเงินที่ผมหาจากการขายน้ำนักเรียนกินเนี่ยผมเอาเงินส่วนนี้ตั้งเป็นเกณฑ์แล้วไปจ้างรุ่นพี่มาติวรุ่นน้อง อยากเรียนหมอเอาหมอมาติวอยากเรียนวิศวะเอาวิศวะมาติวอยากเรียนอะไรเอารุ่นพี่จบจากนั้นมาติว จ่ายตังค์ ส่วนหนึ่ง เพื่อให้น้องๆมีชื่อเสียงโรงเรียนนี้จะได้ดัง อีกส่วนหนึ่งจ่ายเป็นตังค์เพราะนั้นได้ทั้งเงินทั้งใจและตังค์ เขาสร้างโรงเรียนคุณภาพแบบนี้ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น กลุ่มนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เติมนะคะส่วนที่ยังพลาดก็คือเราไปเน้นเรื่อง วิชาการแนวคิดการบริหารงานวิชาการเราก็หลงทิศไป กาญจนบุรีหลงทิศนะคะ แนวคิดทางวิชาการ อะไรนะ ขั้นตอนการบริหารงานวิชาการไม่ใช่ เราไม่ได้พูดถึงการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนแต่เราพูดถึงภาวะผู้นำทางวิชาการเห็นไหมคะถ้าตีผิดมันจะลงไปเลย มันเฉียดเฉียดค่ะแต่ไม่พุ่งตรงเป้า